โอ้ยแดด สบายดีสบายดีตอนเช้าๆทุกคนวันนี้นตื่นเช้า <laughs> เจ็ดโมงปลายเนาะตื่นเช้าในรอบหลายอาทิตย์เลยเนาะเกือบเดือนเลยโดนแล้วบ่ได้ไปตลาดวันนี้ก็เลยซื้อพาทุกคนไปย่างตลาดนำกันเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่ามีอย่างกินแดดนะเดี๋ยวใส่แมสก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ของขายนะว่าสิหลายบ่ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะน่าสิเป็น มันเป็นตลาดนัดฐานะน่าสิหลายอยู่เนาะ บ่ได้ตื่นเช้าโดนโดนแบบ <laughs> ตื่นยากอะช่วงนี้ ตื่นมาแล้วแบบ เจ็ดโมงปลายแบบนี้นะแล้วแบบนุชก็ เอ่อ ฟ้าวไปเฮ็ดงานพร้อมมันนะเบิ่งแดดมาแล้วทุกคน เบิ่งเลยตอนนี้แดดมาแล้วเจ็ดโมง นิดนิดบ่ฮู้สิทันบ่อนที่ นุชใส่บาตรประจำหรือบ่เนาะ แดดมาแล้ว คือช่วงนี้ตื่นตื่นสายอะคือตื่นเช้าค่อนข้างยากเลยทีเดียวอ้าลืมเอาเจลแอลกอฮอล์มา โหสิทันบอนที่เอ่อ นุชใส่บาตรประจำหรือบ่เจ็ดโมงครึ่ง <laughs> ยันพระคนเมืองนะ เออข้ามถนนกัน อ้าแดดทุกคน อ้าดอกไม้สวยจังเลย ดอกอันนี้อยู่บ้านนุชก็มีเนาะจากดอกเนี่ย แต่ว่าอยู่บ้านนุชมีแดดทุกคน อ่าแดดมาแต่เจ็ด แดดมาแล้ว มาไวขนาดเจ็ดโมงครึ่งแล้วยันตัดล่วงพี่เพื่อนเมือแล้วเนาะ บอนที่นุชใส่บาตรประจำเนาะ ตื่นสวยขนาดเลยช่วงนี้ เป็นอ่าตลาดเดิมที่นุชเคยไปนะทุกคนตลาดนัดในกลางหมู่บ้านเนาะ บ่ได้ไปใส่ไก่ แดดแดดแดด นี่เนาะมองใส่บาตรกันเลยเออหลวงพี่เพิ่นยังอยู่ทุกคนเดี๋ยวไปเดี๋ยวนุชสิไปซื้อของมาใส่บาตรก่อนเนาะ บอกเลยมันนี่คนหลายขนาดทุกคนโอ้โห อ่ากล้วย เต็มเลย นี่เนาะทุกคนเราก็ได้สองใส่บาตรมาเต็มเลยมีผักนึ่งมีซุปมะเขือมี ข้าวเนาะ แล้วก็มีต้มจืด ผักนึ่งแล้วก็ส้มเนาะเดี๋ยวไปใส่บาตรกันทุกคนใส่แล้วคนเยอะมาก คนโคตรหลายอ่ะ คนหลายขนาดเดี๋ยวรุดสิไปใส่บาตรก่อนเนาะ หลวงพี่เพิ่นยังอยู่อยู่บ่ โอ้ยเพิ่นเหมือนแล้วทุกคน
โตทินังเวตันังโอกาติอิติตังปฏิตังวังสุเมวะสมิจวันสาธุ
คนตอนนี้นนใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วอ๋อมื้อนี้วันพระทุกคน แต่ว่าบ่ได้เป็นวันพระใหญ่เนาะหลวงหลวงพี่บนที่โดนใส่เพิ่นเมือละ <laughs> นุ่นรอนตาย่างหาซื้อกับข้าวเนาะ เพิ่นเมือแล้วเนาะเดี๋ยวไปหาเบิ่งของกินต่อเนาะบัดนี้ พิชชงพิชชา อ้อเด็กลง อืม กกไม้นะ โอ้กล้วย โอ้เสื้อผ้าก็มีทุกคนมื้อนี้ อ่ามีฮอตผ้าถุง อ่าต้นไม้ทุกคนดูนะ เห็นต้นไม้บ่ได้เลย อ่ามีอันพักนำ ต้นอะไร โอ้ยเซียนแคะอ๋อ เห็นต้นไม้เป็นบ่ได้ต้องแวะเบิง อ๋อต้น ต้นโหระพา ทับทิม American Beauty คืออะไร มีต้นพริกก็มียี่สิบบาท เต็มเลยต้นกระท่อมมีใบกระท่อมนะอืมขนม พวงละยี่สิบบาท มีพวงมาลัย ที่ทางล่างสิเป็นแบบ อันนั้นเสื้อผ้านะทุกทางล่างสิเป็นขายเสื้อของเสื้อผ้าเนาะ มีเสื้อผ้ามือหนึ่งเสื้อผ้ามือสองนำนะเป็นของผู้ใหญ่นำของเด็กน้อยนำเนาะ โอ้เป็นชุดคิดฮอดร้านเด้ ทุกคน เห็นแล้วคิดฮอดร้านเลยอะ <laughs> เสื้อผ้าเด็กน้อยผู้ชายโคตรหลาย นี่ดินปลูก ดินปลูกทุกคนเมื่อนั้นรถมาซื้อมองนี่แหละ อืม ขายผักนำปลาทูนำ โอ้สุดแล้ว เออช่วงนี้บ่อนขายอันกกไม้ ค่อนข้างหลายเนาะทุกคน โอ้เดี๋ยวไปเบิ่งย่างไปให้สุดดีกว่า ขายกล้วยเหรอ นี่เป็นชุดกีฬาทุกคน เออช่วงนี้ต้นไม้กำลังฮิตเนาะ หานต้นไม้หลายหานเลย โอ้สุดแล้ว ให้มือ เออเสื้อผ้าเด็กน้อยผู้ชายทุกคน ว่าคิดฮอดละอัน นี่สุดเนาะขาดนุชน่าสิใหญ่ละ อันนี้สุดเท่าไหร่ละ เบิ่งกันเด้อ
โอ้ยไม่มีเวลาขึ้นของ ทำงานส่งหัวหน้าอยู่คน เดี๋ยวให้ดู
อันนี้ชุดเท่าไหร่ล่ะคะ
รุ่นนั้นสองร้อยยี่สิบจ้า
ถ้าเป็นแบบนี้นะคะเสื้อยืด
จ้า รุ่นนั้นร้อยสี่สิบค่ะ
ไม่ใช่สิ โอ้ยทุกคนนี่นี่หลานนุชมักแบบนี้เลย เสื้อยืดเนาะ เอาไว้ใกล้ๆยังส่งของจังสิมาซื้อเนาะ นี่มักแบบนี้เลย มักหลายๆแบบนี้แล้วเด็กน้อยผู้ชายเนาะ เออ เดี๋ยวใกล้ๆยังส่งของนุชสิมาซื้อกัน รอ รอทุกอย่างลงตัวก่อนเนาะเดี๋ยวจะมาซื้อ ไฟฟ้านำ แต่นุชสิไปซื้ออยู่ บี ทู เอส ทุกคน ร้านขนม อืมเฮ็ด ไม่ถุงละจักบาท พวงมาลัยดอกไม้ อ้าวมันนี่คือผมมีกล้วยหอมเนาะ อ๋อมีที่ทางนอก ไข่ ของกินหลายขนาด อืม แล้วก็บ่มีซาลาเปาบ่นี่นะทุกคน ซื้อมาไปไหว้ อืม อันนี้เท่าไหร่จ๊ะ กำละสิบ อืมผักถูกแล้วทุกคน ผักหอมถูกแล้วนะทุกคนตอนนั้นต้นละสิบบาท สิบบาทหรือห้าบาทนะตอนนั้นนุชซื้อไปนุชก็จำไม่ได้ ถูกแล้วช่วงนี้มันเป็นเอ่อมันปลูกผักง่ายแล้วเนาะ ไอ้ถุงเท้า
มาดูดิเขาเนี่ยขายถูกปีใหม่เขาขายถูกเอาได้ไหมครับ มันขาดเหลืออะไรก็มาดู
คู่ละยี่สิบบาททุกคน แม่ อืม
สามอย่างห้าสิบเลยจ้า
หอบไม่ทันเลย หอบไม่ทันเลยค่ะ
อืม
ยี่สิบจ้าสามห่อห้าสิบจ้า ขนมมาใหม่ๆจะรวมได้ทุกอย่างนะคะอันนี้เป็นแบบเค็ม
ครับ
เป็นแบบไส้
ทุกอย่างยี่สิบสามอย่างห้าสิบเลือกกันเลยจ้าเลือกเลยเลือกเลย
ขาไก่ก็มีนะจ๊ะมีสามรสก็มีมันจังก็มีมันจังก็มีสาหร่ายกับรสบาร์บีคิวอันนี้ทองแคงอันนี้อร่อยโอโจ้โอโจ้มีสี่รสอันนี้
ไหนโอโจ้
นี่อ่ะเขาเรียกโอโจ้
อ๋อ
สติ๊กอะสติ๊กอะที่ถืออยู่ค่ะ
นี่เหรอ
ยี่สิบจ้าตามห่อห้าสิบจ้า จ้าวางไว้เลยเลยจ้ะ ขอบคุณค่ะ โชคดีปีใหม่เฮงๆรวยๆกันทุกคนเลย นี่รับมาหนึ่งร้อยทอนห้าสิบ ยี่สิบบาทจ้าลูกค้าจ๋าดูก่อนได้นะจ๊ะ
ค่ะ
ของมาใหม่จ้าคนขายคนเดิม
มาทุกวันหรือเปล่าคะ
ทุกอาทิตย์จ้ะแต่ยกเว้นถ้ามีงานก็ไม่ได้มาจ้ะ จะพยายามมานะคะ ของมาใหม่จ้าดูก่อนได้นะคะยี่สิบจ้าสามห่อห้าสิบจ้าขอบคุณนะคะ
ก็ขึ้นราคาแพงแพงช่วงนี้เนาะ ปกติร้านพี่คนนี้ขายดีดีเราขายไม้ละห้าบาท แต่ก็บ่รู้ว่าพี่เขาเจ้าได้กำไรแบบใดนะ แต่ว่าขายให้ตัวเองพออยู่ได้ซื่อๆมั้งเนาะ เราก็บ่ได้ขายแพง นุชก็ซื้อเราประจำอะเนาะแซ่บพร้อม นี่นุชพาทุกคนเข้ามาทางในเนาะ ผักถูกพัดหมูแพงบัดนี้เนาะทุกคนเนาะ ผักซีผักอิหยังก็ช่วงนี้แบบ ราคาถูกแล้วเนาะ ตั้งแต่ก่อนพู้นสองสามเดือนนั้นตอนน้ำท่วมเนาะ ผักก็แพงบัดนี้ ช่วงนี้ผักถูกแล้วพัดหมูแพงเนาะ ผักขายหลายขนาด ขนมจีน โอ้เห็ดเลยเนาะ เห็ดแท้ ของเยอะมากเมื่อกี้นุชได้ขนมมา ห้าสิบบาทเองคือถือแค่ มะเขือโอ้ยอยากกินซุปมะเขือนะเมื่อกี้นุชก็ซื้อซุปมะเขือใส่บาตร เดี๋ยวไปซื้อมะเขือ มันไข่กุ้ง บอกเลยตลาดนี้มีทุกอย่างเลย นุชจะกินซุปมะเขือทุกคน จะไปซื้อมะเขือ โอ้ยมีผักกาด อืม มีผักกาดดาวนะทุกคน กำละสิบบาทนะ อ่ามักนัด มักนัดมักกะทัน ลูกละ ไปเกาะส้ม ก็จะ คนนุชมีความลับอย่างหนึ่งที่บอกคือนุช มักกินข้าวมันไก่ที่สุดเลยเดี๋ยวนุชจะไปซื้อข้าวมันไก่ <laughs> ลูกห้าสิบ ลูกหกสิบ อ่านี่ทุกคนร้านประจำนุชเอง ข้าวมันไก่เนาะ
เออเอาไก่ทอด หนึ่งพิเศษนะคะเอาน้ำจิ้มไอ้นั่นอ่ะน้ำจิ้มไก่ต้มอ่ะ แล้วก็ไก่อบหนึ่งสองห่อ
ทอดพิเศษหกธรรมดานะครับ
เอาธรรมดาหนึ่งค่ะ
แมนแมนหอยเนื้อนะ
นี่นะ
ทอดพิเศษหนึ่ง
ขอโทษจ้ะ
เนื้อหนังธรรมดาหนึ่ง
นี่นะทุกคนเป็นร้านนี้ซื้อประจำแล้วก็เจ้าสิให้เข้าละไอเนาะ นี่ก็สิเป็นถนนทางเข้าหมู่บ้านนะ
ข้าวเหนียวสองห่อ ของบ้านนู้นอะไรบ้างนะครับ
เดี๋ยวนุชสิมาไหว้หลวง ปู่ทวดเนาะทุกคนบ่ได้มาโดดแล้วนะมื้อนี้วันพระนุชก็เลยสิมาไหว้เนาะ เออบ่ฮู้ว่าเขาจะไหว้จักดอกเนาะแต่ว่านุชไหว้สามดอกทุกคน บ่ฮู้เขาจะไหว้จักดอกเนาะ ถ้าได้เมือกันวันนี้อ๋อ เดี๋ยวไปเอาข้าวมันไก่แล้วก็เมือนะทุกคนวันนี้ อุ้ย แล้วทุกคนตอนนี้นุชออกมาจากตลาดแล้ว ได้ของมาเพียบเลยข้าวมันไก่ขนม <laughs> มีไข่มีมะเขือเนาะ เออ อยากกินลวกมะเขือเนาะเดี๋ยวซื้อเฮ็ดลวกมะเขือ เอาไปต้มอยู่ละแล้วก็ไข่นุชเป็นคนมักกินไข่ดาวเนาะ เดี๋ยว เมื่อเฮือนปะเนี่ยออกมาละแดดฮ้อนละตอนนี้แปดโมงปลายแล้วทุกคนยังไปเฮ็ดงานสาย เมื่อกี้นุชอัน ใส่บาตรแต่ว่าบ่ได้อัน ใส่บาตรแต่ว่า บ่ทันได้ กรวดน้ำเนาะทุกคนเดี๋ยวสิมือกรวดน้ำ ถ้าบ่ได้กรวดนี่เป็นหยังบ่เนาะนุชก็บ่เคยเนาะแต่อยู่บ้านนั้นสิมีแบบถ้าลงจังหันก็หรือว่าใส่บาตรแล้วแล้วเขาเจ้าสิมี เอ่อขวดน้ำหยาดเนาะเอาไปตั้งเฮือนไปนำเนาะคือต้องหยาดทุกครั้งอ่ะ อยู่นี่บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าแบบใดเนาะ เดี๋ยวสิ ฮอดเฮือนแล้วก็สิไปหยาดน้ำเนาะวันนี้เรา กลับได้แล้ว <laughs> เกิบกับบ่ใส่ <laughs> หลายถุงป้าแจ๋ว เอา ให้ปุ้นกินด้วย <laughs> ไปแล้ว ฮอดเฮือนแล้วทุกคน <laughs> เมื่อกี้ ป้าแจ๋วฮ้องไปเอาอันนี้เนาะ ส้มแล้วก็ป้าเมื่อกี้ก็เด็ดมะกอกมาให้น่ารักจังเลยทำไมป้าคนไทยน่ารักจังเลย ป้าแจ๋วบอกเอาส้มมาแบ่งคิดว่าสิให้ลูกสองลูกนุชก็ว่าสิบอกว่าอันข้าเจ้าเพิ่งให้ปีใหม่มาเนาะอยู่ร้านก็ได้เพิ่งให้ปีใหม่มาลังนึงแล้วก็เพิ่งกินหมด บอกไม่เป็นไรกินไม่หมดเนี่ยข้าเจ้าให้มาแล้ววะฮัน ข้าเจ้าให้มา เอาไปแบ่งกันกินเพิ่นว่าแต่ว่า เบิ่งดู บอก เกรงใจอ่ะ <laughs> น่ารักกระดักกระดอเนาะนี่ได้ข้าวมันไก่มา นุชเอาจานมาพร้อมทุกคนนุชสิกินข้าวก่อนไปเฮ็ดงานนะเพราะว่ามันบ่มีเวลาเนาะ พวงมาลัยเดี๋ยวเอามาไหว้หัวบนนอนเนาะแล้วก็ขนมเมื่อกี้ให้ชินไปเนาะอันนี้จักอหย่างบ่กล้วยอหย่าง แล้วก็มีมะเขือมะเขือนี่ถุงละ ถุงละสิบบาทเอง เอาไปลวกเนาะ แล้วก็มีไข่ นุชมักอย่างหนึ่งคือไข่อยู่นี่ถูกๆทุกคนเบิ่งดูอันนี้จากลูกนะเบิ่งดู อันนี้เจ็ดลูกยี่สิบบาทเนาะอยู่บ้านนุช ไข่แพงขนาดเลยเนาะ เบิ่งเบิ่งทุกคนป้าแจ๋วให้มาเนี่ย ถุงเบลเลอร์ไปถุงน้อยๆนี่ทุกคนประมาณสามโลพอได้นี่ส้มนี่ โอ้โห เกรงใจขนาดเลย เกรงใจขนาดเลยอะเขาเจ้าให้มา คือบ่มีอย่าง บ่มีอย่างไปอัน ให้กับเจ้านะมันก็เลยเกรงใจ แต่ว่ามะกอกนี่ป้าเด็ดมาจากเอ่อสวนนะสวนอ่า หน้าเฮือนเขาเจ้าเขาเจ้าดูแลซุมื้อเลย เป็นมะกอกมันเนาะป้าว่าบ่เปรี้ยวเนาะ เดี๋ยวสิเอาไปลองตำมะหุ่งลองเบิ่งเนาะ เด็ดมาสดๆเมื่อกี้นี่เลยใบยังอยู่เลย กกที่หน้าเฮือนนี่เองเนาะเป็นเป็นหลายๆ มะเขือ สิบบาทเองสิกินสำใดเอาไปลวกเนาะเดี๋ยวไปลวก <laughs> ไข่ก็ได้ไปเฮ็ดไข่ดาวกินเอาไปไว้ที่ร้านไปเลยทุกคน โอ้ย นี่ทุกคนเขาเจ้าให้ข้าวโคตรหลายเลย น้ำจิ้ม แล้วก็มีน้ำซุป เป็นอาหารที่นุชมักชนิดหนึ่งเลยนะข้าวมันไก่นี่ มักสุดๆเลย นุชลองเฮ็ดแล้วแต่หุงข้าวยังบ่เป็นเนาะทุกคนไก่นี่คือต้มแบบใดก็ได้เนาะน้ำจิ้มก็เฮ็ดเป็นอยู่แซ่บอยู่มื้อนั้นเฮ็ดแต่ป้าแจ๋วบอกว่าข้าวมันยังแข็งเนาะ โอเคเดี๋ยวนุชสิขอกินข้าวแล้วก็ไปเฮ็ดงานก่อนเด้อทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อ เมื่อคืนนี้นุชบ่ได้ กินกาแฟก็เลยไม่อยากกินข้าวทุกคนกินแต่หมากไม้เนาะเมื่อคืนนี้ ปวดท้องตอนกลางคืน <laughs> นุชล้างมือมาแล้วเด้อทุกคน ไปตลาดแต่ละครั้งมาต้องล้างมือก่อนเนาะ มาเด้อกินข้าวกินข้าวก่อนไปเฮ็ดงาน ปกติถ้าไปกินอยู่ร้านก็ประมาณเที่ยงพอแล้วทุกคน แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยกิน ชากินอีหยังไปแล้วนุชประมาณบ่ายบ่ายสองนุชถึงจะได้กินข้าวข้าวเช้านะ เมื่อวานนี้กินน้อยหนึ่งกลางคืนมาก็เลย ปวดท้อง มีของกินยี่ดอกค่ะขี้ค้านลุกขึ้นมาเฮ็ดนะ